ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ก๊อฟค่ะ Weekly Report นะคะ ครั้งที่ 26 นะคะ ประจำวันที่ 3 ถึงวันที่ 7 กรกฎาคมนะคะ พศ 2560 นะคะ ค่ะ เรื่องฟ้องกบฏนะคะพี่ก๊อฟเรื่องฟ้องกบฏตอนนี้ ก็ยังไม่มีอะไร คืบหน้านะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเรื่องการจ่ายเนี่ยจะสรุปพี่ก๊อฟดูอีกทีนึงนะคะว่ายังไง ส่วนในเรื่องของไทยพาณิชย์นี่ไปวันที่ 21 สิงหานะคะ 60 ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเน็ต จะไกลเกลี่ยเขาให้นะคะ ว่าจะ ได้มากน้อยยังไงเท่าไหร่บ้างนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะแจ้งพี่ก๊อฟให้พี่ก๊อฟรับทราบนะคะ ส่วนคดีอื่นๆ อย่างคดีของแม็กก็ยังตามอยู่นะคะ ยังไม่มีความคืบหน้าอะไร แต่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเนทจะตามที่ทนายให้อีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนชื่อซ้ำซ้อนหลายรอบพี่ก๊อฟเพราะว่าเขาก็เลยเหมือนว่าตอนนี้กำลังเช็คอยู่ว่าเปลี่ยนชื่อแล้วทำงานที่ไหนอะไรยังไงนะคะ ตรงส่วนตัวนี้เนี่ยก็คุยกับทนายตลอดนะคะ แต่ทนายบอกว่ามันก็ค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราเอาเล่นคดีอาญาไม่ได้ มันต้องเป็นคดีแพ่งแล้วนะคะ คดีแพ่งมันก็ไปเรื่อยๆพี่ก๊อฟแล้วก็เด็กเนี่ยก็เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลนะคะ ค่อนข้างที่จะไม่ได้กลัวอะไร ไม่ได้กลัวอะไรมากนะคะสำหรับคดีที่มีกับเรา แต่ตอนนี้ทนายก็ตามให้อยู่ค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะแจ้งพี่ก๊อฟอีกครั้งนะคะ ส่วน อาทิตย์นี้นะคะ อาทิตย์นี้สรรหาทั้งอาทิตย์เลยค่ะพี่ก๊อฟก็คือสรรหาในเรื่อง ในส่วนของ Marketing เองนะคะ Marketing ของอาทิตย์ที่ผ่านอาทิตย์นี้นะคะเน็ตก็ไม่ได้สรรหาให้นะคะ แต่ดูในส่วนของ Admin Audit นะคะ ในส่วนของพี่จอมที่เขาขอคนมา เพราะว่ามีนุ่นลาออกนะคะ ก็เลยหาขอคนแทนนุ่นนะคะ ก็น่าจะเห็นพี่จอมแจ้งมาว่า job description เขาก็คือดูแลเรื่องของคาสิโนนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวดูให้อยู่นะคะ เพราะว่าพี่จอมไม่ได้ค่อนข้างสเปคไม่ได้อยากจะได้สเปคสูงมากนะคะ แต่มีคุณสมบัติในการใช้ Excel ก็คือเรื่องของคำนวณตัวเลขนะคะ ตอนนี้ก็ดูให้อยู่นะคะ เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวในส่วนของการตลาดเนี่ยก็หาเรื่อยๆพี่ก๊อฟบางทีมันหามันก็ซ้ำๆนะคะ ก็ต้องมองที่ตัวหลุยด้วยอะค่ะว่าสัมภาษณ์เนี่ยต้องการคนคุณสมบัติแบบไหน แต่ถ้าสำหรับเน็ตนะคะเน็ตทำฝ่ายบุคคลมาคือเน็ตมองว่าต้องมองที่คุณสมบัติ แต่จะไปมองสายงานตรงเนี่ยหรือสายงานที่มันเป็นเซลล์จ๋ามาเลยเนี่ยก็ลำบากเพราะว่าถ้าเอามีประสบการณ์เนี่ย ก็เงินเดือนค่อนข้างสูงนะคะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะคะ ก็จะเริ่ม เดี๋ยวเน็ตเริ่มดูให้เป็นเรื่องเป็นราวนะคะ ว่าจะยังไงนะคะ ส่วนอาทิตย์นี้เดี๋ยวขอหาให้พี่จอมก่อนนะคะ ค่ะต่อมานะคะ เรื่องของการ CRM นะคะเน็ตได้เอกสารมาจากปุ้ยแล้วนะคะ เอกสารจากปุ้ยเนี่ยก็ มีลายเซ็นมาที่ไม่ตรงนะคะจะรู้สึกจะมีของเปานะคะ ของหลุยเรียบร้อยดีนะคะลายเป็นลายเซ็นลูกค้านะคะ จะมีของเปากับของแอม อันนี้เดี๋ยวขอรอตรวจสอบแล้วก็เห็นปุ้ยแจ้งมาว่าให้รอเอกสารชุดใหม่นะคะของ Gift Voucher ด้วยนะคะว่า เอกสารชุดใหม่เนี่ยมีการเซ็นกลับมาแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเน็ต จะแจ้งสรุปให้พี่ก๊อฟทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ส่วนการ CRM ในการออกพบไม่มีปัญหานะคะของอ้ำของ หลุยของเปาแล้วก็ของแอมยังไม่มีอะไร เพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว อย่างที่เนเคยแจ้งพี่ก๊อฟไปว่าลูกค้าส่วนใหญ่เป็นลูกค้าที่สนิทกับน้องๆนะคะ จะช่วยอะไรกันมั่งอะไรอย่างเงี้ยเนก็ไม่รู้นะคะ แต่ก็คิดว่าบางทีมันก็จับพิรุธได้เหมือนกันว่าเหมือนก็ช่วย marketing แหละ ช่วยแบบประมาณว่าช่วยตอบให้ช่วยอะไรให้นะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเนทจะดูให้ค่ะ แต่ดูเท่าที่ทราบเท่าที่ดูได้นะคะ เพราะว่าถ้าส่วนว่าชัดเจนเนี่ยเนทคงดูเจาะลึกลงไปไม่ได้มากนะคะ ค่ะสำหรับ Weekly Report ครั้งที่ 26 หมดแค่นี้ค่ะ พี่ก๊อฟขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ